ตอนนี้ชาวบ้านเดือดร้อนมากจริงๆ
ท่านจะ ขอฝากไปถึงแม่ทัพ นะครับช่วงนี้ ชาวบ้านได้ยินว่าท่านจะ ทำเผด็จการเผด็จขาดจะยิงก็ยิงให้มันจบๆไปนะครับ ชาวบ้านเดือดร้อนมากนะครับ ออกจากบ้านมา เมื่อวานก่อน นะครับออกมาวันที่ 26 มาถึงนี้ก็ เที่ยงนะครับขอฝากท่านแม่ทัพ จะทำอะไรก็ทำให้จบไปเลยนะครับ ผมเดือดร้อนมากนะครับ ไม่ใช่แต่ผมชาวบ้านทุกคนนะครับอยู่เขตชายแดนเดือดร้อนมาก ขอให้เอาเป็นจริงนะครับแม่ทัพครับ เราเงิน 5,000 ชาวบ้านก็ยังไม่ได้รับ ว่าจะให้ก็ไม่ให้สักทีไม่รู้ว่าไปไว้ตรงไหน
อ่ะ